นี่ค่ะ มารอคิวโรตีนะคะ ที่ตลาดนัด สกลนครน่ะคิวที่12ก็รอเพราะว่าดูแลวน่าอร่อยดูเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยคิวยาวเหยียดเลยดูการทำนะคะ โรตีเจ้าโรตี
ของหนูคิวที่9ได้ยังคะ
สั่งอะไรไว้ครับ
โรตีใส่ไข่
ใส่ไข่หนึ่งใช่ไหม ยังไม่ถึงครับ <laughs> ยังไม่ถึงคิว
ตอนนี้คิวที่เท่าไหร่ล่ะ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเช็คให้
<laughs>
อ่า
เห็นไหมคะขายดีพ่อค้าคนเดียวต้องค่อยๆทำใจเย็นๆจะกินของอร่อยต้องใจเย็นๆ
ห้า หกเจ็ดแปดเก้าคิวที่10ครับ ไข่หนึ่งใช่ไหมครับ คิวเหลืออีก10อันครับ
เหลืออีก10 อัน เพื่อนก็จะไปแล้ว
เจ็ดอันเจ็ดอันไม่ถึง10แล้ว
พ่อค้าก็ฟาดไปทอดไปนะคะเนี่ย โรตีต้องฟาดปุ๊บแล้วทอดเลยกรอบกรอบกรอบเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
ช้าครับโรตีไม่เหมือนเครป
เห็นไหมคะน่ะเห็นไหม กระทะเดียวด้วยนี่ใจเย็นๆของอร่อยต้องใจเย็นๆ หน้าหนาวมันเหมาะกับโรตีมากเลย
ใส่ไข่ ใส่
บางคนก็ใส่ไข่นะแต่เราไม่ชอบใส่ไข่เราเอาธรรมดากรอบ
ไข่ ไข่สองใช่ไหมครับอันเดียวอันเดียว
ๆใส่นมน้ำตาลก็แซ่บ
เดี๋ยวสักครู่นะครับเด้อ
อันนี้แบบใส่ไข่นะจ๊ะ ใครชอบไข่ก็ใส่ไข่เราไม่ชอบไข่เราก็ธรรมดา อันนี้ไม่ต้องฟาดนะคะเอาไม้นวดนวดเอาก็แบนละ ไม่ต้องฟาดปุ๊บเปี้ยปุ๊บเปี้ยเหมือนบางร้านนะครับ
อ่ะงั้นหนูอาจยกเลิกก็ได้นะคะ
ครับผมครับผม
จ้าขอบคุณค่ะค่ะ
ขอโทษด้วยครับเด้อ ครับ
บางคนรอไม่ไหว
อ่า
ยกเลิก
เลิก
เพราะว่าคิวยาวเหยียดเนาะบางคนเพื่อนรอเงี้ย
เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับเด้อเดี๋ยวผู้ช่วยมาเด้อสัปดาห์หน้า
อ๋อมีผู้ช่วยคนหนึ่งทอดคนหนึ่งห่อใช่ไหม
ครับผม ช่วยไปใต้
ลูกค้ามาพร้อมกัน นะคะทอดไปด้วยห่อไปด้วย โรตีต้องกินร้อนๆถึงอร่อยค่ะห่อปุ๊บฉีกกินปั๊บ ต้องยืนเฝ้างี้แหละจังแซ่บนะใส่น้ำตาลนำ มือระวิงเลยพ่อค้ามือเป็นระวิงเลย <laughs> บ่ได้หยุดเลยเบิ่ง ถูกรุมถูกรุม
ขนมหวานได้แล้วเนี่ย
เราก็คุมเบาหวานนะนานๆกินทีบ่เป็นหยังดอก กินน้อยๆมันก็แซ่บ กินหลายมันก็เบาหวานติเออฟ้าวกินผู้ใดอายุยังน้อยๆฟ้าวกินเด้อ เพราะเบาหวานมาสิกินน้อยๆกินหยังก็คิดก็ย้าน บ่เป็นหยังดอก ตายเพราะกินดีกว่าอดตายแม่นบ่ <laughs> เว้าถูกคิงแต่เออเนาะ หาส่ำนี่ล่ะเนาะ สิยาวโพด